โรงเรียน บ้านหนองบัว ตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ดงเหล่าต้องก็จะไปเข้าบ้าน หนองบัว เดี๋ยวพารอเบิ่งจาก เส้นทาง บ้านดอนหาดไปดงเหล่าต้อง รถก็แล่นหลายอยู่ เพราะว่าถนนเส้นนี้ก็สิไป อำเภอเพ็ญ ออกจากบ้านดอนหาดกับดงเหล่าต้องออกจากดงเหล่าต้องออกไปบ้านหนองบัว บ้านหนองบัวกับบ้านของ นักร้องดัง แต่เก่าเพิ่นอย่างนั้นชื่อว่า จังเนาะ เพิ่นเป็นนักร้องดังได้ตั้งเยอะ หงทองบ่เคยฮักใครเออบ้านหงทองที่บ้านหนองบัว ออกจาก บ้านดอนหาดแล้วนะครับ จะมุ่งหน้าไป บ้าน ดงเหล่าต้อง นี่ครับ ป้ายบ้านดงเหล่าต้อง ก็บ่ไกลครับจาก ดอนหาดมาดงเหล่าต้อง หมู่บ้านเพิ่นใกล้ๆกัน สิเลาะหลังจากดอนหาดดงเหล่าต้องก็จะไปฮอดบ้านหนองบัว บ้านนักร้องหงทองดาวอุดรหรือว่า พาไปเบิ่ง เส้นทางเส้นนี้ก็พุ่นละมุ่งหน้าไป อำเภอเพ็ญ นี่ก็อยู่บ้านดงเหล่าต้อง บ้านดงเหล่าต้อง จากดอนหาดมาก็บ่ไกล ก็ฮอดแล้วบ้านดงเหล่าต้อง บ้านดงเหล่าต้องครับ วันนี้ออกจากบ้านดงเหล่าต้องก็สิพาตรงไปก็สิไปบ้านหนองบัว บ้านหนองบัวก็เป็นบ้านของแต่ก่อนเพิ่นเป็นนักร้องดังเด้ ผู้ใดก็สิรู้จักเพิ่นแหละเพิ่นก็ร้องเพลงหงทองบ่เคยฮักใครนั่นแหละ เพิ่นอยู่บ้านหนองบัว ออกจาก บ้านดงเหล่าต้องก็มุ่งหน้าไป บ้าน หนองบัว ไปเบิ่งกัน บ้านหนองบัว รถเก็บขยะนะครับ แซงไปแล้ว ถนนเส้นนี้ก็มาจากอุดรธานี ก็มาถึงสามพร้าว ก็เลี้ยว ซ้ายเข้ามาบ้าน ดอนหาด จากดอนหาดก็มาดงเหล่าต้อง นี่ครับจากดงเหล่าต้องจะมุ่งหน้าเข้าบ้านหนองบัว เส้นทางเส้นนี้ จากหนองบัวจะไปพุ่นเราไปบ้านบ้านสังแป้น บ้านสังแป้นก็ไป ออกไปทางอำเภอเพ็ญได้ ไปอำเภอเพ็ญไปอำเภอสังคม ก็แม่นฮอดแล้วบ่นะฮอด แม่นฮอดบ้านหนองบัวแล้วบ่ โรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนโรงเรียนบ้านไหนเนาะ ก็ฮอดแล้วครับ บ้านหนองบัวเนี่ยฮอดแล้วฮอดบ้านบัวแล้ว บ้านบ้านที่ที่กันนึง จากดอนหาด ดงละต้องดงละต้องมาบ้านหนองบัวบ้านที่ที่กันบ้านบ้าน บ้านไก่ครับ ฮอดแล้ว ถึงแล้วถึงบ้านหนองบัว บ้านของหงทองดาวอุดรหงทองบ่เคยฮักใคร โอ้บ้านบ้านหนองบัวนี่บ้านใหญ่อยู่เด้อครับ บ้านใหญ่อยู่ บ้านหนองบัว บ้านนักร้องชื่อดัง นักร้องหมอลำชื่อดัง บ้านหนองบัว เดี๋ยวเขาไปรอเบื้องบ้านเพิ่นจักหน่อย ในหมู่บ้านครับ รอบ้านหนองบัว บ้านหนองบัวก็ เป็นบ้านที่มีนักร้องหมอลำชื่อดัง แล้วก็ชื่อว่าหงทองดาวอุดร ขอเอ่ยชื่อเด้อครับขออนุญาตเอ่ยชื่อ หงทองดาวอุดรนะครับ เพิ่นก็เป็น นักร้องหมอลำชื่อดังแต่ก่อน บ่มีผู้ใดสิบ่รู้จักเพิ่นดอก หงทองคะนองลำเพิ่นว่านี่ล่ะบ้านบ้านของเพิ่น บ้านหนองบัว เดี๋ยวเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายออกมา เดี๋ยวก้ม ออกกล้องออกข้างจักหน่อยก่อนมัน มันเข้า มันเป็นแสง เยียงตา โอ้เพิ่นปลูกข้าวโพด มีสวนข้าวโพดพร้อมเนี่ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย บางที ภาพก็สิเป็นกล้องหลบมุม ก็ขอโทษด้วยครับเพราะว่ามัน มันเข้าไปทั้งแสง ตะวันพอดีมัน ภาพสิบ่แจ้งเลยแยกกล้องออก วันที่สิมุ่งหน้าตรงไปพุ่นทั้งพุ่นเลยไปสิไปเบิ่งหนองหนองบัว หนองประจำหมู่บ้านของเพิ่น หนองบัว ไปเบิ่งหนองบัว ฮอดหนองบัวแล้วครับ ถึงหนองบัวแล้วเบิ่งหนองบัวประจำหมู่บ้านเพิ่น นี่แหละเพิ่นว่า บ้านหนองบัวมันก็มีหนอง โอ้เดินนี่สงสัยเพิ่นเฮ็ดสิคนมานั่งเล่นเดี๋ยวจอดรถอยู่นี่ถ่าย ปึ๊บจอดก่อนปึ๊บ จับเคียงรถก่อน นี่แหละหนองบัว เพิ่นเอิ้นว่าบ้านหนองบัวเนี่ยเพิ่นก็มีหนองประจำประจำบ้านเพิ่น โอ้ นี่ถ่ายหนองบัวให้เบิ่ง หาคนก็ได้ยินแต่ว่า บ้านหนองบัวโอ้กระทงยังมีลอยอยู่เนี่ยกระทงยังค้างอยู่ อันนี้ก็คือหนองบัวเด้อครับ หนองบัวก็อยู่บ้านหนองบัว เพิ่นก็ ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าหนองหนองบัวหนองบัว หนองบัวคันแม่น หนองบัวเออแม่นบัว ภาษาอีสานว่าบัวบัว หนองบัวแม่นหนองบัว บ้านหนองบัว หนองหนองใหญ่อยู่ครับ นี่แหละบ้านของ นักร้อง หงทองดาวอุดร เราร้องเพลงตั้งกี้ หงทองคะนองลำนี่แหละบ้านเพิ่น หงทองบ่เคยฮักไผ หัวใจ ลองได้บุ เพลงเพิ่นดังเด้ สมัยก่อน ป่วยบ่รู้จักเราก็ เป็นไปบ่ได้ เพราะเราสิร้องเพลงหงทองคะนองลำ บ้านหนองบัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ที่บ้านหนองบัวขอจบแล้วครับจบอยู่บ้านอยู่ อยู่หนองบัว นี่เดี๋ยวเปิดเพลง ท้ายๆจักหน่อยก่อน เบิ่งบรรยากาศชมวิวจักหน่อยเอาฟังเพลง